สวัสดีค่ะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นช่วงสถานีเพชรบุรี หัวลำโพงนะคะ มาดูกันค่ะ สายสีน้ำเงินมีที่กั้นปลอดภัยดีนะคะ เห็นไหมคะ มิดชิดเลยค่ะ
ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางกับ Airport Rail Link ได้ที่สถานีนี้ Next station, Phetchaburi. Train doors open on the right. Passengers can connect to the Airport Rail Link at this station. สถานีเพชรบุรี เพชรบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Phetchaburi Station. Please mind the gap between train and platform. สายสีเขียวเข้มได้ที่สถานีนี้ Next station, Sukhumvit. Train doors open on the right. Passengers can connect to the dark green line at this station.
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างคนสม่ำเสมอ งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT
สถานีสุขุมวิท สุขุมวิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุขุมวิท Station. Please mind the gap between train and platform. ต่อไปสถานีศูนย์สิริกิติ์ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, Queen's Medical Center. Train doors open on the right.
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างคนสู่คน งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า BRS
สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Queen Sirikit Center Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีคลองเตย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, คลองเตย Train doors open on the left. สถานีคลองเตย คลองเตย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ คลองเตย Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีลุมพินี ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Lumpini. Train doors open on the left.
3 โปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างคนสู่คน งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า
สถานีลุมพินี ลุมพินี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลุมพินี Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีสามย่าน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, สามย่าน Train doors open on the left.
สามย่าน สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform. ต่อไปสถานีหัวลำโพง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรปภได้ที่สถานีนี้ Next station หัวลำโพง Train doors open on the right. Passengers can connect to the SRT Railway at this station.
1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป โปรดตรวจสอบเวลารถไฟขบวนสุดท้ายจากป้ายประกาศภายในสถานี หรือสอบถามโทร 02 624 5200 ขอบคุณครับ
จะออกจาก สถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ อ้าว ออกผิดประตูนะคะ มาโผล่ที่ถนนใหญ่ นะคะ กลับลงไปใหม่ค่ะ จะไปดูบรรยากาศหัวลำโพงที่มีรถไฟธรรมดานะคะ เคยทำคลิปมาแล้วจำได้ใช่ไหมคะ ออกจากสถานีรถไฟฟ้ามาโผล่ที่ สถานีรถไฟธรรมดาค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ นี่ค่ะมีป้ายนะคะ ทางขวามือนั่นก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ที่ผู้โดยสารจะไปนั่งรอนะคะ นั่งรอขึ้นรถไฟหรือว่านั่งรอญาตินะคะ ก็จะมีทีวีจอยักษ์จอใหญ่ให้ดูนะคะ ห้องใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย หัวลำโพงนะคะ ข้างในหัวลำโพงนะคะ เดินไปทางห้องน้ำนะคะ จะไปดูห้องน้ำซะหน่อยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ปกตินะจะเสียเงิน ครั้งละ3 บาท นะคะ แต่พอเข้าไปเที่ยวนี้ฟรีค่ะ ไปดูกันนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ เตรียมเงินว่าจะจ่ายนะคะ จ่ายค่าเข้าห้องน้ำ พอเดินไปใกล้ๆ เอาไม่มีคน อ่านดูป้ายก็บอกว่าฟรี เห็นไหมคะ ฟรี ห้องน้ำใช้บริการฟรีนะคะ นี่ห้องน้ำ ชายค่ะ นี่ห้องน้ำหญิงค่ะ สะอาดค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ มาถึงหัวลำโพงแล้ว ไปไหนต่อดีคะ ความเคยชินสำเพ็งสิคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ